สำหรับใครที่รอ Honda XDV แต่งเต็มอยู่นะครับ จัดมาให้แล้วนะครับ กับ Honda X-ADV750 มากับสี Graphite Black นะครับ รถคันนี้ปี 2019 กับเลขไมล์ 26,000 กิโลแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คันนี้ตั้งวาล์ว service ของเหลวมาทั้งระบบนะครับผ้าเบรกทั้งที่ยางหน้าใหม่ด้วยนะครับ 2025 นะครับเพื่อนๆ มากระท่อ full Termi ด้วยนะครับ ทีนี้โคตรจะคุ้มใครหาคันนี้อยู่ตามดูรีวิวครับ จัดของดีมาให้อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่มากับสีดำ Graphite Black นะครับแซมด้วยคาร์บอน ยางหน้าหลังไป 25 เลยนะครับ ยางใหม่ๆ ตั้งวาล์วมาแล้ว service ครบๆ รวมถึงของเหลวทั้งระบบนะครับนี่สปอตไลท์มีให้ 1 คู่ สวิตช์ต่อแยก crash bar ค่ะทั้งคู่มีให้ครบๆเลย จมูกมีคาร์บอนนะครับ แล้วก็ชิวหน้าดำๆดุๆเลย มีตัวต่อชิวด้วยนะครับนี่ของแต่ง การเบรกการขับปาดประดับได้นะครับ แล้วก็กระจกแท้ CRG มีให้นะครับ สวิตช์ต่อแยกที่ยึดโทรศัพท์มีให้ครบๆ ฝาปิดข้างบนของแต่งนี่เลขไมล์ 26,494 กิโลนะครับเพื่อนๆ แผงคอหน้าคาร์บอนนะครับนี่ ที่เหยียบ XDV ของแต่งนะครับ ด้านข้างคาร์บอนแล้วตัวเหยียบตรงนี้สำคัญนะครับขับขี่ทางไกลๆยืนได้เลยของแต่งเหมือนกัน ท่อได้ไป Termi โนนิท่อ full นะครับปลายคาร์บอนนี่ กันท่อมีให้ครบๆเลย ยางดอกเหลือๆเต็มๆนะครับ บางคนหลังก็คาร์บอนนี่ กล่องหลัง K2 Moto นะครับ พร้อม rack ตรงรุ่นมีให้ครบๆ ใส่สัมภาระเดินทางได้เลยนะครับนี่ ฝั่งนี้ชัดหน่อยบางคน นี่ ตัวปิดโซ่มีให้ครบๆนะครับตีนบงตีนเป็ด จัดเต็มมีให้ครบๆ service มาครบยางหน้าหลังใหม่ๆไม่ต้องทำอะไรแล้วของแท้คันนี้ วนให้ดูกันหน่อย โคตรหล่อนะครับ สีดำตัดกับคาร์บอน ใครหาอยู่จับจองกันได้เลยนะครับฟังเสียงกันนิดนึงดีกว่าไป คันนี้ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับ โคตรจะคุ้มบอกตรงๆ ใครหาอยู่กำเงินรอไว้ได้เลย ใครต้องการซื้อขายแลกเทิร์นส่งรูปและ inbox มาหาแชมป์ได้เลยขอรถสวยไม่ล้มไม่ชนไม่จมน้ำเลขไมล์แท้เท่านั้น รับซื้อทั่วไทยเหมือนเดิม สวัสดีครับ